วันนี้เราจะไปจับแมงป่องกันนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือไฟฉายอินฟราเรดแล้วก็กล่องเก็บแมงป่อง แล้วก็ตะเกียบที่คีบนะคะ เราจะไปหาแมงป่องกันที่แปลงผักหลังบ้านนะคะ มาดูกันว่ามันจะมีไหมเพราะตอนนี้มันยังไม่มืดเลยอะค่ะ แต่หารู้ไหมว่าเราเจออะไร มาหาแมงป่องแต่เจองูตัวเบอเอิบเลย มันจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ต้องดูตอนกลางคืน ตอนนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันยังมีแดดอยู่ ตอนนี้ไปก่อน เดี๋ยวไว้กลับมาใหม่
Later.
วันนี้ที่มาจับแมงป่องงดดราม่านะคะทุกคน ห้ามดราม่านะ ไปค่ะ ลองมาดูกันตอนกลางคืนว่าจะมีหรือยัง มาดูกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดู เห็นไหมที่เรืองแสงอยู่สีเขียวๆนั้นคือน้องแมงป่องนะคะ แต่ว่าสูงมากเลยอะเอาไม่ถึง ว้าวว้าวว้าวโอ้ไอตาล่ะ ตัวใหญ่มาก เจออีกตัวหนึงแล้วนะคะทุกคนอู้ตัวใหญ่มาก โอ้โว้ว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 
อันนี้ผู้หญิง
ดูได้ไง
อันนี้ผู้ชาย ใช่ เนี่ยไม่เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม ผู้หญิงจะใหญ่กว่า ผู้ชายจะเล็กกว่า
อ๋อ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะทุกคน เอาตอนนี้ตัวเล็กหน่อย โอ้โห ชูหางด้วยอะ ว้าวโอ้
นะ
สามตัวแล้ว ไฟมันต้องมืดมากจริงๆนะคะ เลยต้องมาหาตอนกลางคืน ไม่งั้นนะมองแมงป่องไม่เจอจริงๆ แต่ว่าวันนี้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างเย็นอยู่นะคะ ยังไม่ร้อนมาก ถ้าช่วงร้อนมากๆเนี่ย เขาจะเริ่มออกมาให้เราเห็นกันแหละ แต่วันนี้ยังเห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนน้องงูที่เจอมาตอนเย็นยังไม่ไปเลยค่ะทุกคน ดีแล้วถ้าน้องไปก็หาน้องไม่เจอแล้วก็จะมากลัวว่าจะพันแข้งพันขาไหมเนาะ อยู่ตรงนั้นก่อนนะน้องนะ